โอเคครับก็ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ วันนี้เราอยู่กับเกมการินปริศนาคดีอาถรรพ์พิธีเปลี่ยนชีพครับเกมนี้ จริงๆเล่นจบไปแล้วครับ demo แล้วน้องๆอาจจะถามว่าเอาพี่มันมาต่อแล้วเหรอเนี่ยพี่มาเล่นต่อไม่ใช่ครับ demo ก็คือ demo ครับมันมีแค่นั้นแหละ แต่ถ้าเราเลือกตัวเลือกที่ไม่เหมือนเดิมเนี่ยครับเนื้อเรื่องจะเปลี่ยนแปลงไปครับซึ่ง part ที่แล้วเนี่ยที่ผมเล่นไปมันเล่นเล่นเล่นจบไปแบบเราแทบไม่เจอเรื่องที่น่ากลัวเลยมันเป็นเกม horror ตรงไหนเนี่ยสำหรับใครที่ไม่เคยดู part แรกที่ผมเล่นไปครับก็อาจจะดู part นี้ไม่รู้เรื่องนะครับแนะนำให้ย้อนกลับไปดู part แรกก่อนนะครับซึ่งถ้าเราเลือกตัวเลือกที่ผม save ไว้เนี่ยถ้าเราเปลี่ยนแปลงชะตากรรมก็จะเจอเรื่องที่ไม่เหมือนเดิมครับอันนี้ถ้าค่อนข้างที่จะน่ากลัวกว่าเดิมหน่อยมั้ง <laughs> พี่กิปุริบอกมาครับว่าถ้าเราเลือกไม่ไปเยี่ยมวรวรรณเนี่ยเราจะเจอเหตุการณ์ที่น่ากลัว ยังไงผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับเราต้องมาลองดูพร้อมๆกันแล้วกันไป อย่าเลยดีกว่าเราไม่ไปเยี่ยมวันนะ อย่าเข้าไปยุ่งเรื่องแบบนี้ให้มันวุ่นวายเลย เราก็แค่อยากมีชีวิตเหมือนคนปกติทั่วไปพยายามทำตัวไม่เด่นน่ะน่าจะดีที่สุด เป็นอะไรหรือเปล่ารันทำหน้าเครียดเชียว อะ ไม่มีอะไรหรอกแค่คิดอะไรนิดหน่อยน่ะ ว่าแต่พวกเราไปเยี่ยมวรวรรณเขาหน่อยดีไหมอ๋อเอมิกาก็ชวนอยู่ดีฮะ นั่นสินะ วรวรรณเองก็เป็นเพื่อนของเรามาตั้งแต่ประถมแล้วด้วย ถ้าแก๊งใหญ่วาซินีไปแล้วเนี่ยฉันไม่ไปนี่ฉันคงรู้สึกแย่น่าดูเลย แล้วรันล่ะไปด้วยกันไหม อ๋อวันนี้ฉันรู้สึกไม่ค่อยดีเท่าไหร่น่ะ เอาไว้เดี๋ยวฉันไปเยี่ยมเองดีกว่า พวกเธอสองคนน่ะไปก่อนวันนี้โดยไม่ต้องรอฉันนะ ก็ได้นะ เดี๋ยวถ้าเธอจะไปเมื่อไหร่เนี่ยเดี๋ยวพวกฉันน่ะไปด้วยอีกทีก็ได้ ขอบใจสองคนมากเลย เราก็ไม่ไปครับทิ้งเพื่อนอยู่คนเดียวแบบนี้ แบบนี้คงดีแล้วล่ะ อย่าให้ฉันน่ะทำให้เรื่องมันแย่ลงไปกว่านี้เลยแบบไปที่ไหนคนอื่นตายหมดใช่ไหม เหมือนโคนันเลยวะเนี่ยชื่อรันรันก็แฟนโคนันนั่นเองนะครับคุโดชินจิมันไม่เกี่ยวละ ฉันนั่งใช้คอมพิวเตอร์เปิดดูเว็บไซต์ต่างๆไปเรื่อยเปื่อย แต่ใจยังคงนึกถึงสิ่งที่เกิดขึ้นกับวรวรรณ นีบอกว่าตำรวจสงสัยว่าไม่ใช่อุบัติเหตุนะ ถ้ามันไม่ใช่อุบัติเหตุจริงๆนี่ก็เป็นคดีฆาตกรรมในห้องปิดตายดึงโคนันก็มา ตึงตึงตึงไม่ใช่ครับคนร้ายเนี่ยก็ต้องเป็นคนในโรงเรียนสินะ โอเคเราอย่าเพิ่งติดตลกเราต้องโฟกัสไปที่ความน่ากลัวคือมันมาเล่นที่หลังแล้วอารมณ์ไม่ได้มันแบบไม่ได้ปฏิปต่อกันอะ เมื่อคิดว่ามีคนที่โหดร้ายพอที่จะเผาคนอีกคนได้เนี่ยอยู่ในโรงเรียนเดียวกันแล้ว ฉันก็อดรู้สึกหวาดกลัวขึ้นมาไม่ได้ ลางสังหรณ์ของฉันเนี่ยมันบอกว่านี่เหมือนกับเป็นจุดเริ่มต้นของอะไรบางอย่าง ฮ่าทำไมเราฟุ้งซ่านอย่างนี้นะ การที่วรวรรณถูกทำร้ายเนี่ยไม่ได้แปลว่าต้องมีเหยื่อรายอื่นในอนาคตสักหน่อย เรา ไม่ไปเยี่ยมวันนี้ก็คงดีแล้วล่ะ เสียงเคาะประตูเอ๊ะ นาโรส วันนี้กลับบ้านเร็วจัง มีอะไรคะนาโรส ไม่ใช่แน่เลยว่ะ เอ๊ะ ฉันเปิดประตูออกไป หวังจะพบกับนาโรส แต่สิ่งที่อยู่ด้านหลังประตูกลับมีแต่ความมืดมิด ไม่ว่าจะหันไปทางไหน ก็ไม่มีวี่แววของใครที่ทำให้เกิดเสียงเคาะประตูเมื่อครู่นี้เลย เมื่อกี้เราได้ยินเสียงเคาะประตูนี่นา อันนี้ผมเล่นตอนกลางคืนนะครับ ก็เสียงหลอนมาก เปิดเสียงดังๆนี่จะเข้าใจว่าผมรู้สึกยังไง หรือว่าเราหูฝาดไปนะ ทางเดินนั้นมืดมากเหลือเกิน มีเพียงแค่แสงไฟจากในห้องของฉันที่ลอดผ่านช่องประตูออกมา ที่ยังพอให้ฉันเนี่ยมองเห็นอะไรได้บ้าง ฉันเดินออกไปข้างนอกห้องเล็กน้อย พยายามเพ่งมองไปในความมืด แต่ฉันก็มองไม่เห็นอะไร คงหูฝาดไปจริงๆนั่นแหละน่า รู้สึกไม่ดีเลย รีบกลับเข้าห้องดีกว่า ฉันจับลูกบิดประตู พร้อมที่จะเดินเข้าไปในห้อง แต่อะไรบางอย่างทำให้ฉันชะงัก แล้วก็หันกลับไปมองทางที่มืดมิดนั้นอีกครั้ง เราจำได้ว่าเราเปิดไฟตรงทางเดินไว้นี่นา มืดอย่างนี้เนี่ย นารถกลับมาคงลำบากแย่ ทำยังไงดีนะ โอ้ย save คือมีน้องๆบอกว่า น้องๆหลายคนคอมเมนต์มาว่ารันทริมาเนี่ย ถ้าได้แบบอยู่ใกล้ๆมนต์ดำหรือว่าอยู่ใกล้ไสยศาสตร์ คุณใส่สักอย่างเนี่ยเราจะสัมผัสได้แล้วก็รู้สึกคลื่นไส้อะไรอย่างนี้ใช่ไหม แต่ตอนนี้รันทริมาไม่ได้รู้สึกถึงอย่างนั้นผมว่าก็ไม่รู้ดิ แสดงว่าในห้องก็ไม่เป็นไร แต่ข้างนอกนะถ้าออกไป แต่นารถกลับมาก็โดนแดกดิ ถ้าเราไม่ไปเปิดไฟเนี่ยเราต้อง ไปเพื่อนนารถเราต้องไปเปิดไฟให้นารถต้องทางที่ advance ไหนๆเราก็มาทางนี้แล้วเราต้องไปให้สุด เดี๋ยวนารถกลับมาเนี่ยคงมองไม่เห็นก็แย่แล้วสิ เดินไปเปิดไฟไว้ดีกว่า คิดได้ดังนั้น ฉันก็รวบรวมความกล้าสักครู่หนึ่ง ก่อนจะค่อยๆเดินออกห่างจากประตูห้อง สวิตช์ไฟอยู่ตรงไหนกันนะ ฉันเอามือคลำไปบนกำแพง เพื่อควานหาสวิตช์ไฟ อะ เจอแล้ว ทำไมต้องตกใจอะ เสียงหอบ เสียงหายใจของใครสักคนดังขึ้นมา ทำให้ฉันตกใจจนลืมกดสวิตช์ไฟ เสียงนั้นมันดังและชัดเจน ไม่ห่างไกลจากตัวฉันเท่าไหร่นัก เสียงหอบไม่ใช่วะ มันดังมาจากด้านหลังของฉันนี่เอง ไม่มีอะไร ไม่มีอะไร เราแค่หูฝาดไปเอง เหมือนเสียงเคาะประตูนั่นแหละ คิดได้ดังนั้น ฉันก็หายใจเฮือกหนึ่งเพื่อตั้งสติ แล้วก็หันหลังกลับไปในทันที หูฝาดไปจริงๆด้วย เราคงเครียดมากเกินไปจริงๆ ทำไมมืดอะ ตกใจ เล็กน้อย ฮะ ตายเลยเหรอ ตายเลยปะ ดวงตา โอ้ ดวงตาเห็นธรรมครับ ดวงตาแห่งสัจธรรม อ้าว Dead End ปรบมือทำไมวะ <laughs> นั่นดิ Dead End โอ้จบอย่างนี้เลยเหรอ โอเคเข้าใจแล้วครับว่ามันเกมสยองขวัญยังไงคือเราเลือกทางที่ดีเกินไปในคราวที่แล้วใช่ไหมแล้วผมอยากจะไปลองว่าถ้าเราไม่ออกจากห้องจะเป็นยังไงเราจะผ่านไปได้เลยไหมกลับเข้าห้องปุ๊บ ฉันมองไปที่ความมืดมิดด้านหน้า อะไรบางอย่างในตัวฉันบอกว่าในความมืดมิดนั้นมันไม่ปลอดภัยแล้วมันบอกให้ฉันเนี่ยกลับเข้าห้องให้เร็วที่สุดเท่าที่ทำได้ ขอโทษนะคะนาโรสแล้วกลับมาจะโดนแดกไหมเนี่ยนาโรสเนี่ยฉันขอโทษนาโรสไว้ในใจแล้วก็เดินกลับไปเข้าไปในห้องจากนั้นจึงปิดประตูลง เอ๊ะ ฉันหันไปมองที่ประตูมันสมควรจะปิด แต่ทว่าประตูบานนั้นกลับหยุดอยู่ตรงนั้น ราวกับว่ามีอะไรบางอย่างหยุดมันไว้ระหว่างทาง ประตูติดอะไรหรือเปล่านะ ฉันคิดพลางออกแรงผลักประตูให้มากขึ้น แต่ก็ไม่ได้ผลประตูแทบไม่ขยับเลย ฉันมองไปที่ด้านข้างของด้านล่างของประตูก็ไม่พบว่ามีอะไรกั้นประตูไว้อยู่ ทำให้เหลือความน่าจะเป็นอยู่อย่างสุดท้าย มีอะไรบางอย่างออกแรงต้านเราอยู่อีกฝั่งของประตู คือแบบตอนนี้อ่านลนอ่านผิดอ่านถูกแล้วเนี่ยเสียงหายใจดังรอดผ่านประตูเข้ามา เป็นเสียงที่น่าขยะแขยงจนทำให้ฉันน่ะตัวเย็นเฉียบเมื่อได้ยิน ด้วยความตกใจ ฉันลืมตัวและปล่อยมือออกจากประตู ร่างกายเดินถอยหลังโดยอัตโนมัติ ตาของฉันยังคงจับจ้องไปที่ช่องว่างของประตู มีอะไรบางอย่างอยู่ในความมืดมิดนั้น ใครน่ะ มีแต่ความเงียบสนิทเป็นคำตอบ เราคง คิดไปเองอีกแล้วสินะเนี่ย จะรอดไหมเนี่ย รีบๆเข้านอนดีกว่า เราคงต้องพักผ่อนให้มากกว่านี้แล้วล่ะ ฉันถอนหายใจแล้วจึงเดินออกไปที่ ประตูเพื่อพยายามปิดประตูนั้นอีกครั้งหนึ่ง ลุ้นมันไม่ได้ปิดดีๆใครแอบดู ตายเหรอ อ๋อ ตายเลย Dead End มีตัวเลือกอื่นอีกหรือเปล่าที่จะเปลี่ยนเนื้อเรื่องเกมเพราะว่า แต่ตัวเลือกอื่น ผมว่าไม่น่าจะเกี่ยวแล้วครับเพราะว่ามันน่าจะ เป็นตัวเลือกที่เชื่อมโยงไปถึงอนาคตมากกว่ามันก็ไม่ได้ตัวเลือกที่เปลี่ยนเหตุการณ์แบบนี้นะ มีอีกไหมเนี่ยลองดูก่อนครับคิดว่าเราควรจะไปทางไหนดีตอนเริ่มถ้าเราไปอีกที่หนึ่งอะ ย้อนกลับไปตอนเริ่มเลยครับไหนๆก็มาเล่นแล้วก็เอาให้เต็มที่เราลองเลือกพยายามลุกขึ้นแล้วกัน พยายามลุกขึ้น ฉันตัดสินใจพยายามลุกขึ้นเพื่อวิ่งไปต่อ อันนี้คือฉากเริ่มเลยนะครับที่รันทริมาเนี่ยน่าจะเป็นฉากที่รันทริมาอยู่ในโรงเรียนเก่าอยู่ครับแล้วก็พยายามวิ่งหนี อะไรบางอย่างอะ ขยับสิขยับสิโธ ฉันตะโกนด่าขาทั้งสองข้างของตัวเองอยู่ในใจ คงเพราะวิ่งมานานแล้วแค่ลุกขึ้นเนี่ยจึงยากลำบากเหลือเกินรอดไหมเนี่ย แต่อันนี้เราไปตายในห้องมันก็เป็นฝันใช่ไหมขณะที่ฉันพยายามยืนขึ้นเนี่ย เหมือนกับได้ยินเสียงฝีเท้าของมันเข้ามาใกล้ขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยไม้เลยไหมล่ะในที่สุดเสียงฝีเท้าก็หยุดลง <laughs> ฉันบอกแล้วไง ว่าแกหนีไม่พ้นหรอก เลือกเข้าห้องก็ดีแล้วแต่ก็ไปเจอข้างในนี่หว่านั่นดิไม่รอดอยู่ดีครับสรุปว่าก็น่าจะเหมือนกันไหมเพราะว่าก็นี่ไงตื่นจากฝัน อุ๊ย จะเฮือกให้ตกใจทำไม โอเคผมมีไฟล์ save อะไรไว้อีกเนี่ยที่มันเป็นทางเลือกอันนี้ ทำเอาล้าไปหมดเลยอ๋ออันนี้ไม่ใช่ทางเลือกนี่หว่าอันนี้ผมกดหยุดไว้ไปกินน้ำใน part ที่แล้ว สรุปว่าอันอื่นมีทางเลือกอีกไหมเนี่ยลองกด skip ไปดูดิ อันนี้น่าจะเป็นหลังจากไปโรงพยาบาลแล้วอันนี้ก็ถักตบเลยจบเลยดีวะ โอเคครับ สรุปว่า ผมไม่แน่ใจว่ามีฉากอื่นอีกไหมครับว่า แต่มันก็เป็นตัวเลือกเล็กๆอย่างเช่นแบบ นึกไม่ออกฮะมีตัวเลือกอะไรบ้าง ลองเล่นตั้งแต่เริ่มกันเลยดีกว่าครับเราลองกดแบบ skip ไปอะไรอย่างนี้ อันไหนดีอะเอานี้แล้วกัน ลองกดไปเยี่ยมวันแล้วก็ลองอย่างอื่นฮะเดี๋ยวกดผิดเอ้า skip ไป อันนี้ที่กด skip เพราะว่ามันเหมือนเดิมนะครับผมเลยกด skip ไปดีกว่าเอามันไม่ไปวะเอายังไงดีนะกดเลือกแล้วนี่ bug เหรอฮัลโหล เอาโหลดใหม่ก็ได้ไปเยี่ยมวัน อ้าวเราจะหนีไม่ได้สิต้องไปหาวันครับอันนี้นี่ไงชวนกรกฎไปด้วยลองชวนครับคราวที่แล้วผมเลือกไปแค่3คนใช่ไหม แต่มันก็น่าจะไม่อยู่โรงเรียนใช่ไหม อ้าวมันไม่อยู่สคริปต์ผมขอโทษ น่าจะหากรกฎไม่เจอแล้วมาเจอที่นี่อยู่เลยแบบ เหมือนเดิม เพลงนี้ราบรื่นมากครับแบบ อันนี้ลองเลือกให้แบบให้กรกฎได้อยู่ตามลำพังอะ ปึ๊บปั๊บ ดูว่าหลักๆมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นไหมอะไรอะที่จริงอ๋อ มันบอกว่าที่จริงผมกับวันเป็นแฟนกันอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเลยตกใจ เอา อันนี้ก็น่าจะเหมือนเดิมปะอะไรอะปกป้องวาซินีตรงนี้น่าจะเปลี่ยนตัวเลือกได้ปะ save ก่อน save ก่อน ทำไมผมไม่ save ไว้วะ part ที่แล้วแม่งต้องมาหาใหม่ ถ้าเรา ปกป้องวาสินีไปแล้วใช่ไหมเห็นด้วยกับกรกฎฟังกรกฎเงียบๆลองเห็นด้วยดิแบบมันจะได้พูดให้เยอะขึ้นถ้าเราเห็นด้วยใช่ไหม แบบเหมือนมีคนเห็นด้วยแล้วเราก็จะพูดมากขึ้นน่ะ เมื่อวานฉันคิดว่าวรวรรณโดน วาสินีเนี่ยทำร้ายร่างกาย ฉันเห็นรอยแดงๆอยู่ที่แก้มของวรวรรณ คงเพราะวันน่ะตามเข้าไปด้วยไม่ได้วาสินีก็เลยตามฉันไปด้วยไม่ได้อ่านผิดครับขอโทษผมไม่แปลกใจเลย มีอยู่ครั้งหนึ่งเนี่ยที่เหมือนวาสินีเนี่ยระแคะระคายเคืองกับผมกับวันเข้า เหมือนเดิมปะ จับกดน้ำเอ๊ะกดน้ำเลยเหรอเหมือนเดิมครับ มากที่สุด ผมว่าก็เหมือนเดิมปะ มันน่าจะเป็นเหตุการณ์ที่ส่งผลตอนหลังอะไรเงี้ยมันก็ไม่เกี่ยวกับตอนนี้ครับ สรุปแล้วว่าเกมนี้ก็คง ไม่มีตัวเลือกแล้วมั้ง อ่ะ ตังอันนี้ก็เจอการิน ตามการินไป ตามการินไปแล้วก็หาไม่เจอป่ะการินหายป่ะ เอ้ยเจอว่ะ <laughs> นึกว่าไม่เจอจำผิดขอโทษ นี่ขนาดเล่นไปเมื่อ 2-3 วันนี้ลืมแล้วเนี่ย ดูก่อนครับก็เหมือนเดิมแล้วก็เริ่มเช้าวันใหม่ สรุปว่า ไม่มีอะไรแล้วครับในเกมนี้ก็สำหรับในเวอร์ชัน demo ก็คงจบเพียงแค่นี้นะครับก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่รับชมเช่นเคยครับก็ ถ้าตัวเกมเวอร์ชันเต็มมาเนี่ยผมเล่นแน่นอนครับไม่ต้องห่วง ครับเกมนี้ก็รู้สึกว่าสนุกดีโอเคอยู่ถ้าตอนแรกเราเจอฉากน่ากลัวแบบนี้มันก็จะสนุกกว่านี้นะเนี่ย สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับไว้ต่อกันใหม่คราวหน้าบ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ เกมหน้าเลยไม่ใช่เกมนี้ละ เกมนี้คงต้องรอให้เขาสร้างเสร็จก่อนครับเป็นกำลังใจให้ทีมงานสร้างนะครับ สร้างเกมดีๆแบบนี้มาชอบมาก